วันนี้อะไรเนี่ย
สตรีทฟู๊ดเยอะมากเลย
ขออนุญาตถ่ายนะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ ผงหม่าล่า
กุ้งตัวใหญ่เลยนะ
อุ้ยดูนี่ดิ
กั้ง กั้ง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่องกอล์ฟ Street food Thailand แต่ว่าเราพอ channel กดก็ไม่บอกกันแม่แท้ฟันเฉยเลย นะตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ มณฑล หยวนหนานนะคะ อยู่แถวตลาดณตลาด เก้าจอม นะคะเก้าจอมนะพี่น้อง12 ปันนาค่ะ นี่คือเป็นตลาดคนเดิน ตลาดอาหารว่าไงค่ะเป็นอยู่แถวไทยขอนแก่นบ้านเขาก็จะเป็นตลาดต้นตาลคันเป็นอยู่โคราชก็จะเป็นตลาดเซเว่น
มานะ เนี่ยพาไปเดินดูของนะว่ามีอะไรขายบ้างนะ นั่นเลย น่ากินนะ ก็จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีเคสโทรศัพท์ด้วยอ่ะ
เคสโทรศัพท์ว่ะ
เออ
วันนี้จะเป็นเคสโทรศัพท์นะ
อุ้ยเทียนหอมเด้
เทียนหอม
ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยน่าซื้อกลับบ้านว่ะไม่ไว้ในบ้านเรา
อยากได้เหรอ
ได้30 หยวน
哎，一个100元4个。
แค่30 หยวนเอง อันเนี้ย4 อัน 4 อัน100เองนะ
ก็เสียนเลย
เออ เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคนเขาบอกว่า1 อันคือเท่ากับ30 หยวน แต่ถ้า4 อันก็คือ4 อัน 100หอมมาไปซื้อในของน้ำมันเป็นเทียนจุดไฟจิ๊บแล้วก็ไปไฟนะ <laughs> โอเค
โอเค
ได้แล้วทุกคนนี่ นี่
โอ้โหนี่สตรีทฟู้ด นี
นี่ของแท้เนี่ยสตรีทฟู้ด
่ เออ นี่โอ้โหดูนะ
โอ้โหน่าชิมอ่ะอิ่มข้าวแล้วเว้ย
สตรีทฟู้ด โอ
อุ้ย้ป้าดูทางนี้ โคตรดีอ่ะ
เขาจะมีแบบพวกแบบ อันนี้จะเป็นโซนสตรีทฟู้ดนะฮะนี่ดู อันนี้ก็เป็นแม่ค้าส้มตำนะโอ้โห โอ้
เนี่ยทุกคนแม่ค้าบ่ค่อยหลายนะคะทุกคนก็จะเป็นยอมๆนี่นะคะทุกคนนี่นะคะเขาจะขายสินค้าเยอะมากทุกคนอันนี้ปลานิลปลานิลปลานิล
โอ้ ปลานิลปลานิลเนาะ
นี่ปลานิล
นั่นแล้วก็จะเป็น ปลาหมึกโอ้โหดูน่ากินมากทุกคน
ปลานิล
นี่
อุ้ยน่ากินมากทุกคน
ใช่ แล้วเขาจะมีเชฟนะนี่ทำสดๆเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เออ คนไทย
ไหน
เขาปิ้งปลาปิ้ง
มาก
เว้ย
โอ้ยอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย
ชิมเปล่า
คืออะไรอ่ะ
ชิมไหม
อันนี้คืออะไรใครรู้บ้าง
ไอศครีมเปล่า
อ๋อไอศครีม
มะพร้าว
ลองนะ
ไม่เอาไม่รู้แล้วว่าเขาต้องให้เรียกอะไรอันเนี้ยสั่งอันเนี้ยใส่อันนี้แล้วก็อันเนี้ยใส่อันนี้ได้อันเนี้ยจะ
อ๋อ เอาเหรอ
เออ
โอ้โห ดูแตงโมดิ อันนี้จะเป็นน้ำปั่นนะทุกคน
ป้าแตงโมลูกใหญ่
โอ้
ป้าแตงโมจีน
ใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก บิ๊ก
ลูกใหญ่กว่าหัวอีกอะ
เฮ้ยน่ารัก
นี่นะ
เขาจะแต่งตัวเป็นล้ำกันอหย่างสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนี่ได้ของไปแล้ว
ส่วนมากจะเป็นโซนสตรีทฟู้ดนะทุกคน นี่ <laughs>
นี่ how much
นี่จะเป็นปลานิลแล้วก็เป็นพวกปลาหมึกกุ้งนะแล้วมีไก่นะทุกคน
เออ อ๋อ
อันนี้รู้สึกจะเป็นหมูนะหมูมีไส้ด้วย
อีอีอี อี
นี่ทุกคนดู
โอเค
โอ้น่ากินมาก เขาจะมี เชฟนะทำแบบสดๆนะเราก็คือเราซื้อปุ๊บแล้วก็เขาจะไปทำให้เรา
เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันทุกคน
แล้วแต่เราจะสั่ง
คนไทยอ่ะ
คนไทย
15
เอ้ยพูดไทยได้ด้วยเหรอ
นี่นะคะทุกคนเขาสั่งว่า 15
ไตลือ
ไทย
ไตลือ ไตลือ
คนไทย
ไทยเลยคุณไตเป็นพี่น้องกันนะ
โอ้สุดยอดอันนี้คนลาวเหรอ
เออเข้าใจ คนไตคนจริง
อ๋อ
จริงเลยเป็นคน
เออ
ไตไตลือ
อ๋อครับผม
นี่อันนี้เป็นคนลาว
โอ้คนลาว
อ่าด
เก่งนะเป็นเชฟีนะ โอ้นี่หอยใหญ่เนาะหอย อันนี้หอยนางรมเนาะ
อยู่เมืองไทยบ้านอะไรอ่ะ
ฮะ
อยู่บ้านอะไร
อยู่ขอนแก่น
15 หยวน
เชียงใหม่เชียงใหม่มั่นกู
ฮะ
อันนี้เราก็จะมาทำการอุ่น
เชียงใหม่เชียงใหม่อ่ะ
อ๋อเชียงใหม่
ร้อนนะคะทุกคน
เชียงใหม่เคยไป
อุ่นร้อนอุ่นร้อนนี่15 หยวนนะคะทุกคน ก็จะมีไส้กรอก
เนี่ยน่ากินมากทุกคนนี่เราสามารถเรียกได้นะฮะ ดูไปดู กันไปดูเนี่ย นี่เขาจุดไฟแล้วใช่ไหม
เนี่ยข้าวอันนี้น่ากินเนี่ย
เออสับปะรด
เขาพูดไทยได้เขาพูดไทยได้
ข้าวสับปะรด พูดไทยได้ด้วย
พูดไทยได้แล้วก็สวยด้วย สวย วันนี้ใส่ซอสเหรอ ซอส
พลาดเลย
โอ้โห นี่ไปกินข้าวตรงนู้นมาแล้วโอ้หน้ามานี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินพรุ่งนี้ นอนที่โรงแรมอยู่พรุ่งนี้ค่อยมากิน ดูดิ เนี่ยดูมีเนี่ยกุ้งแล้วก็เป็นไส้เลยมีไส้อ่อนด้วยดู เนี่ยนี่ คนเยอะมากทุกคน โอ้ตอนนี้คนเยอะมากอันนี้นี่นะเป็นใจกลางนะนี่ ของ12 ปันนานั้นเป็นวัดนะฮะ โอ้คนเยอะจริงๆวันนี้ อันนี้อัปเดตล่าสุดนะฮะนี่ตลาด ปะวราพรนำหน้าเลย อุ้ยดูมีคนสวยนะดูคนสวย
วราพรวราพร
โอ้สวย
วราพรคุ้นเคยแต่ <laughs> จะคุ้นเคยไปนะบ่เคยมาเมืองนี้ บอกไป
อันนี้ก็จะเป็นประมาณพาเดินเที่ยวนะ พาชมเมืองเขา
40หยวน
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูนี่ก่อน
ได้ได้
เข้าไปดูก่อน
40หยวน
เขาอยากซื้อว่าจะซื้อบุหรี่ไง เอา
นะพระกำลังสวดมนต์
อ๋อพระมาสวดมนต์เหรอ
พระไทยน่ะ
นี่ โอ้ สวยเนาะตอนคืน อันนี้จะเป็นร้านน้ำนะทุกคนเนี่ยร้านน้ำ
คาเฟ่อะไรร้านน้ำ
เป็นคาเฟ่
ใช่
นี่ร้านอาหารจีนนะ เฮ้ย ประเทศจีนเขาก็ฟังเพลงไทยเหมือนกันนะ
แมน
เนี่ยเห็นไหม เออ
คนลาว ร้านคนลาว
ร้านคนลาวสงสัย โอ้ทุกคนสวยมากเลย โอ้ดูมีแต่คนสวยๆอะทุกคน เออหน้าตามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
ร้านเสริมสวย
อืม นี่วัด อู้สวยมากทุกคนใหญ่มาก อ๋อนี่รู้สึกว่าจะเสียตังค์นะทุกคนเสียค่าเข้านะ โอ้โหมีร้านน่านั่งทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะยังไงเนาะ เดินตามเข้าไป โอ้โห ร้านอาหารเยอะมากเลยแถวนี้
น้ำส้มอ่ะ ก็เสียบแผล กระหายน้ำว่ะ
快了啊！
สักแก้วอะนะ
เอาน้ำส้มเหรอ
来冰的吗？
หยวน
要冰的要常温的。
อืม
น้ำส้มคั้น
橙汁5块5块，我给你加冰5 块了啊。
How much? How much?
5块。
เออแควโอ ฮ่าฮ่ามีบ่นี่ โอ้ยอยู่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 
对。
นี่ 谢谢。
เนี่ย อืม 好 อืม
นี่ โอ้โหดูลูกขนุนเนี่ย โอ้อันนี้เขา มันจะเป็นน้ำปั่น ผลไม้นะเป็นน้ำปั่นผลไม้ เดินไปด้วยปะ นี่ ลูกชิ้นหม่าล่า
มีของดองด้วยอ่ะ
เออโอ้ยน่ากินจังเลย โอ้นี่โอ้นี่ต้มตำเนี่ย <laughs> โอ้ ไป อันนี้เป็นแตงโมนะโหแตงโมใหญ่มากทุกคน มันจะเป็นขาย ไอติมนะ เป็นไอติมนะทุกคน ไอติมไอติม ร้านไอติมนะทุกคน
雪糕，来点雪糕吃，咱家纯鲜奶现做的，特别好吃，纯牛奶、西瓜、菠萝、芒果、甜橙、榴莲，
ได้
咱家都是自家生产的，特别好吃雪糕。喜欢吃雪糕的可以过来看一下。奶油。
เนี่ยจะมีแน่
สับปะรดทุเรียน
เขาจะมี อะไรนะเนี่ยอะไรเนี่ย
榴莲
สับปะรด
对的。
สับปะรดแล้วก็ แตงโมแล้วก็ส้มนะ
要什么味道的美女？
แล้วก็เป็น มะม่วง
雪糕现做现卖奶油雪糕6元一斤，来点雪糕吃美女，纯鲜，纯牛奶、西瓜、菠萝，纯牛奶原味，菠萝、西瓜。
โอ้ อ๋อก็คือเขาให้สแกนก่อนนะทุกคนนะ เพื่อที่จะเข้าไปทางนี้มาลาพร ตลาดอุโมงค์ นี่เข้าไปได้แล้วเป็นตลาดอุโมงค์นะโอ้ นี่ทางลงทุกคน เราจะเดินไปซ้ายหรือขวาดี
อ๋อนี่จะเป็นตลาดอุโมงค์นะคะทุกคนแล้วเราจะเดินลงมาจากข้างบนนี้นะคะ
เออเออ
เราต้องมีบาร์โค้ดสแกนนะคะ
ใช่
เราถึงจะลงมาได้ เอ้ยของขายเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ ดู
อุ้ยป๊าป๊ามีข้างล่างอีกนะ ไปดิ
อ๋ออุ้ยสวยยังไปไป อ๋อเป็นเหมือนถนนคนเดินนะทุกคนนะ
ใช่แต่เขาทำดีมากเลยนะ
เออ
ไป
โอ้
เอ้ยมีโฟกซองมีร้องเพลงด้วยนะ
เออ
เฮ้ยขายอะไรเนี่ย
โอ้
อันนี้ปิ้งอะไรวะเนี่ย อุ้ย เนื้อ
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเห็ดนะ เห็ด ไป โอ้เนื้อย่างเนื้อย่าง เนื้อ
หอมมากเลย
โอ้ของขายเยอะมากทุกคน แล้วคนก็เยอะมาก เฮ้ยนี่อะไรหอยเหรอ โอ้ย เฮ้ยเขาทำอะไรกัน
一个一个包出来。
โอ้คือคล้ายๆแบบเขาจะเอาเม็ดมุกนะ
20块钱一个呀。21个。弄一个，弄俩耳钉。
没用。กุ้งเต้นกุ้งเต้น เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
สตรีทฟู้ดเยอะมากเลยทุกคน
ใช่ เป็นเต้าหู้นะ แล้วก็เฟรนช์ฟราย ขออนุญาตถ่าย
อุ้ยน่ากินอ่ะ ผงหม่าล่า
ใช่ เป็นผงมาล่า โอ้ยเขาก็มียำเหมือนกันนะเป็นยำ อ่ะ วันนี้กุ้งตัวใหญ่เลยนะ
อู้ดูนี่ดิ
กั้ง กั้ง อยากกินไหม
กล่องอิ่มแล้ว
อ่ะมาถือกัน
อันนี้300 หยวน
นี่ไลฟ์สดขายด้วย นะ ทุกคนนะเพียบเลยมารอซื้อทุเรียน
ชิม
66 บาท66 หยวน66 หยวนก็เท่าไหร่อ่ะ หลายบาทอยู่เนาะ นี่เป็นไงไลฟ์สดขาย
5秒钟给我下车来，是不是？咱也不墨迹啊，咱也不墨迹。我说了，我说上
ไป โอ้โหสวยมาก ดู เนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะทุกคน โอ้สวยมากวันนี้ เขาจะมีแบบให้เช่านะนั่งเรือชมตลาดนะ เฮ้ยตรงนั้นสวยสวยนั่นนะ ไปเดี๋ยวพาไปถ่ายรูป ตรงนู้นน่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูป ของจีนคนจะไปถ่ายรูปเยอะทุกคน และเราก็จะไปถ่ายรูปกันด้วย โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็น
สวยอ่ะอย่างนี้น่ะ
โอ้ยเล่นได้ด้วยนะกล้าเล่นไหม
โอ้โห
กล้าเล่นไหมเล่นไปดูนู่นไปดูนู่นไปนู่น
ตัว
ตรงนู้นจะเป็นแม่น้ำของจีนแม่น้ำโขง จุดนี้ก็จะเป็นโอ้สวยมากทุกคน เป็นจุดถ่ายรูปของหลายๆคนนะครับ
นี่นะคืนตอนนี้ก็ฝนฟ้าอากาศว่าเป็นใจแล้วงานกับว่าถั่วพี่น้องเอ้ยงานใหญ่แห้ง เดี๋ยวผู้ใดได้ชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ช่องกอล์ฟ Street food Thailand และแปลว่าราพร Channel ด้วยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ EP หน้ากันแล้วกันนะคะเชียร์ บ๊ายบาย